เกิดใหม่เพื่อช่วงชิง ตอนที่ 5 เฮ้ย เราร่วมปาร์ตี้กันมา1 เดือนแล้ว ผลลัพธ์ดีกว่าตอนอยู่คนเดียว ตามที่ผู้หญิงคนนั้นพูดเลย ซื้อ potion ให้คุณสเตลล่าที่สภาพร่างกายแย่ลงได้สบายด้วย เราปิดเรื่อง skill ไว้ แล้วขโมย skill เรื่อยมาอะมาแล้ว โธ่ช้าจัง นึกว่าจะต้องรอจนพระอาทิตย์ตกซะแล้ว ไม่ช้าขนาดนั้นหรอก ที่นี่คือถ้ำวานอนปีศาจสินะ นำทางได้แน่นะ ไว้ใจได้เลย แผนที่ก็มี ทัศนวิสัยแย่กว่าที่คิดฮะ โอเคไหม มันเดินลำบาก มีกับดักด้วย ระวังด้วยล่ะ กับดัก ใช่แล้ว มันอันตรายไง ถ้าไม่มีฉันคอยสอดแนม เอาเป็นว่าอย่านำหน้าฉันไปล่ะ ถึงมีกับดักฉันก็จะหาให้เจอ วางใจเถอะ ไม่น่าไว้ใจเลยแฮะ พวกนั้นแหละ วานอนปีศาจ วานอนปีศาจ พวกมันอยู่กันเป็นฝูงเหมือนกอบลิน ทำรังอยู่ในถ้ำนี้มาโดยตลอด เฮ้3 ตัวสินะ แค่นั้นไม่น่ามีปัญหา จัดการตัวในสุดได้ไหม ไว้ใจได้เลย หา เฮ้ย เธอพลาดนี่หว่า <laughs> ขอโทษนะ แต่ผลลัพธ์ก็ไปได้สวยใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าพลาดนั่นก็คือตายแล้วนะ เฮ้ย ให้ตายเถอะ ช่างเถอะ คราวหน้าระวังด้วยแล้วกัน เก็บวัตถุดิบเสร็จแล้วไปต่อกัน ค่ะ จะว่าไป ยูกับคุณสเตลล่าเกี่ยวข้องยังไงเหรอ จู่ๆ ถามอะไรไม่เกี่ยวกับเธอสักหน่อย เรื่องทั่วๆไปนิดหน่อยเอง เป็นเพื่อนกันแค่นั้นก็น่าจะบอกกันบ้างสิ ไม่ใช่เพื่อนเฟย โธ่ ดื้อจริงๆ ยอมรับได้แล้วน่า เกี่ยวข้องกับคุณสเตลล่ายังไง เปล่าหรอก แค่ผู้อยู่อาศัยน่ะ ใช่ ไม่มีอะไรนอกจากนั้น วันนี้ก็ออกไปข้างนอกเหรอ จะกลับมาตอนเย็น งั้นเหรอ งั้นจะทำข้าวเย็นไว้ให้แล้วกันนะ ไปดีมาดีนะจ๊ะ คนแรกที่ยอมรับเรา คนที่มอบสถานที่อยู่ให้กับเรา เราอยากให้คุณสเตลล่าแข็งแรง เพื่อการนั้นไม่ว่าอย่างไง เหิมอะเพราะงั้นก็เลยแทนคุณด้วย potion เหรอ ตอนเจอกันก่อนหน้านี้เห็นปวดเอวน่าดู แค่ทำให้เจ็บน้อยลงก็ดีใจแล้ว ฮะ ถ้าเธอรู้ได้ยังไง เอ๋ก็แบบ ให้ฉันไปซื้อ potion ทั้งที่ไม่ได้บาดเจ็บ ก็เลยคิดว่าเพื่อคุณสเตลล่าหรือเปล่านะ เป็นไงการคาดเดาของฉันถูกต้องใช่ไหมล่ะ ทีงี้ความรู้ดันมาทำงานซะได้ แต่ว่าดีจังนะ คุณสเตลล่าเป็นคนดีด้วย แทนคุณ เราไม่เคยคิดแบบนั้นเลย มันคือความรู้สึกแบบนั้นเองสินะ งี้นี่เอง อยู่รักคุณสเตลล่ามากๆเลยนะ ละ ไม่ใช่สักหน่อย อย่าไปพูดให้คุณสเตลล่าฟังเชียวล่ะ เอ๋ยังไงดีนะ อยู่ตอนเขินน่ารักดี ไปบอกคุณสเตลล่า เอ๋อย่าพูดเชียว ค่ะ เข้าใจแล้ว อะยูดูนั่นดูนั่น กล่องสมบัติและหา แปลกชัดๆ มีของที่มนุษย์สร้างขึ้นในถ้ำได้ยังไง เอ๋ที่ผ่านมาก็ไม่เคยคิดเลยแฮะ ทำไมกันนะ แต่เขาวงกตที่อื่นก็เหมือนจะมีนะ จริงเหรอ อาจจะเป็นกับดักก็ได้ ให้ฉันดูให้ก็แล้วกัน อยู่เฝ้ารอบๆทีนะ เข้าใจแล้ว ค้นหาศัตรู ตรวจจับกับดัก พลังต่อสู้ก็มีประโยชน์ยิ่งกว่าที่คิดฮะ จบ ตอนที่ 5 เกิดใหม่เพื่อช่วงชิง ตอนที่ 6 ไม่ได้คิดจะอยู่ด้วยกันนานนัก แต่ใช้งานตอนที่ยังมีประโยชน์อยู่ก็ไม่เลวเหมือนกัน สองคนไวกว่าจริงนะ เคลียร์ถึง2 ใน 3 ส่วนแล้วมั้งเนี่ย วัตถุดิบก็ได้มาตั้งขนาดนี้ เพราะจัดการปีศาจในระหว่างทางหมดเลยนี่นะ คงกลับได้แล้วละมั้ง นั่นสินะ วัตถุดิบกับ skill ก็ดีกว่าในป่า คิดถูกจริงๆที่มาที่นี่ แต่ว่ายูแข็งแกร่งจังนะ เก่งที่สุดในหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ย เธอเลเวลสูงกว่าฉันไม่ใช่หรือไง ฉันแค่คิดตอนต่อสู้ก็เท่านั้น เลเวล ยูมี skill วิเคราะห์ด้วยเหรอ ฉันยังไม่ได้บอกเลเวลเลยนี่นา คะ แค่เห็นก็พอรู้แล้ว เดิมทีถ้าอ่อนกว่าฉันก็ไม่มีความหมายที่จะร่วมทีมกันด้วย เหิม งี้นี่เอง ดีจริงๆที่โง่ เอ๋ยูมองว่าฉันแข็งแกร่งนี่เอง ตอนคับขันฉันจะคอยปกป้องแล้วกัน เอาน่ารีบๆกินแล้วไปเถอะ รับทราบ ฮะ ยูระวัง ฮะ เอ้ย เป็นอะไรไหม นี่มันตัวอะไรนะ่ะ มา ไม่รู้ ไม่เคยเห็นปีศาจแบบนั้นเลย น่าจะพวกเดียวกับวานอนปีศาจแหละมั้ง status แข็งแกร่งกว่ายายวัวนี่นิดหน่อยสินะ ถึงจะถูกลอบโจมตี แต่ก็ไม่ใช่ศัตรูที่จะเอาชนะไม่ได้ ลุยสองคน อย่าประมาทล่ะ เข้าใจแล้ว ถึงจะว่องไว แต่ถ้ามีสองคนก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ มาปิดฉากมันกัน แต่เพราะมันไวเลยมองตามยาก ถ้าจะขโมย skill ต้องหาทางหยุดการเคลื่อนไหวมันให้ได้ อะไร ขู่เหรอ ไม่สิ จู่ๆเป็นอะไรไปนะหา อย่าบอกนะว่า เฮ้ย หนีเร็ว เก็บสัมภาระไป แอะ อะ อืม เอ้ย นะ นี่ยูอย่าบอกนะว่าเราตกอยู่ในสถานการณ์คับขันที่ว่าแล้ว หนวกหูรู้แล้วน่า ไม่เป็นไร ทางออกยังไม่ถูกปิด ถ้าไปตรงนั้นจะต้องหนีได้แน่ ปัญหาคือจะไปถึงตรงนั้นยังไง อะอะไรนะ่ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ จะไปรู้ได้ไง อย่ามาถามฉันสิ หา เจ้านี่มัน อะไรนะ่ะ จะหนีจากตัวพันนี้ได้ยังไงเนี่ย ยูช้าจังเลยนะ จบ ตอนที่6